สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M-Movie จงอย่าเป็นนักโทษที่ถูกจองจำด้วยความผิดในอดีต แต่จงเป็นนักประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์อนาคตด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีความสำเร็จใดปราศจากความล้มเหลว และไม่มีความล้มเหลวใด ปราศจากความพยายามนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Half Past Dead ทุบนรกคุกมหาปลัยหนังเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักโทษคู่ซี้ครับที่พวกเขาถูกส่งตัวให้ไปอยู่ในเรือนจำจากความผิดพลาดในอดีตนะครับแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆ มากมายเกิดขึ้นในคุก เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ บริษัทตรงนี้เลยครับเรื่องราวของหนังเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่โกดังแห่งหนึ่งนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพาเจ้าพ่อมาเฟียมาหาพระเอกซึ่งพระเอกเขามีชื่อว่าซาซ่านะครับโดยที่พระเอกกำลังถูกสงสัยว่าเขาทำงานให้กับ FBI หรือเปล่าเพราะว่ามาเฟียเนี่ยตอนนี้กำลังถูกตำรวจตามไล่ล่าคนที่พามาก็คือพ่อหนุ่มหัวโล้นครับเขามีชื่อว่านิโคลัสซึ่งนิโคลัสเนี่ยก็ไว้ใจพระเอกมากครับและก็มั่นใจมากว่าพระเอกเนี่ยคงไม่ใช่ FBI หรอกพวกเขาก็ตรวจสอบพระเอกครับโดยการใช้เครื่องจับเท็จเนี่ยแหละวัดชีพจรหัวใจซึ่งพวกเขาก็ถามคำถามพระเอกนะครับแกเป็นใครแกทำงานให้กับ FBI หรือเปล่าแกเป็นพวกฉันใช่ไหมถามวัดใจพระเอกอยู่เยอะมากๆสุดท้ายแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็นิ่งมากๆครับตอบคำถามได้อย่างสบายๆเครื่องจับเท็จเนี่ยไม่มีร้องส่งสัญญาณเตือนเลยสุดท้ายแล้วพระเอกก็สามารถผ่านด่านทดสอบเครื่องจับเท็จของพวกมันไปได้ จากนั้นพี่โลนิโคลัสเนี่ยก็พาพระเอกขับรถไปยังโกดังเก็บรถซึ่งที่นี่เนี่ยพวกมันทำเกี่ยวกับพวกขโมยรถเถื่อนนะครับแล้วก็ส่งออกไปขายข้างนอก FBI เนี่ยก็ตามมาจับพวกมันแล้วก็สั่งให้พวกมันเนี่ยมอบตัวแต่พี่โลนิโคลัสเนี่ยก็ไม่ยอมเขายอมตายดีกว่ายอมโดนจับสุดท้ายแล้วจึงเกิดการยิงปะทะต่อสู้กันกลายเป็นนิโคลัสเนี่ยก็โดนจับเลยครับส่วนพระเอกเนี่ยก็โดนลูกหลงไปด้วยโดนยิงจนได้รับบาดเจ็บพระเอกโดนยิงครับทำให้เขาเนี่ยอยู่ระหว่างความเป็นความตายในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็มองเหมือนเห็นผู้หญิงครับก็คือแฟนของเขานั่นเองซึ่งแฟนของพระเอกตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งก็โชคดีมากๆที่พระเอกนั้นยังไม่ตายหลายเดือนต่อมาพระเอกก็ถูกส่งตัวมาที่เรือนจำที่นี่อยู่ใจกลางแม่น้ำทะเลซึ่งก็คือคุกอัลคาทราสนั่นเองนะครับนักโทษแต่ละคนที่ถูกส่งตัวเข้ามาเป็นนักโทษคดีร้ายแรงทั้งนั้นมีโซ่ตรวนผูกข้อเท้าและก็กุญแจมือระหว่างนั้นพระเอกก็ได้เจอกับนิโคลัสด้วยเลยครับซึ่งนิโคลัสเนี่ยก็ถูกส่งมาที่นี่โดยบังเอิญโชคดีที่ได้มาเจอกันที่นี่นิโคลัสนึกว่าพระเอกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับตัวนิโคลัสเองเนี่ยก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพระเอกอีกครั้งนึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้พระเอกต้องเสียชีวิตไปแล้วนิโคลัสเนี่ยโดนโทษ5ปีครับส่วนพระเอกนั้นโดนโทษแค่2ปีนิโคลัสเนี่ยก็กลัวครับเวลาอยู่ที่นี่เนี่ยก็กลัวว่าจะมีการทำร้ายร่างกายการโดนหาเรื่องอะไรต่างๆแต่พระเอกเนี่ยก็พูดให้กำลังใจไปครับบอกฟังนะเพื่อนนายอยู่ที่นี่เนี่ยยังไงก็โดนหาเรื่องอยู่แล้ว <laughs> แม่ให้กำลังใจดีชิบหายสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็เดินเข้าไปใน เรือนจำครับก็ต้องผ่านเครื่องสแกนไปด้วยนิโคลัสเนี่ยเดินผ่านเข้าไปได้ครับแต่พระเอกเดินผ่านเครื่องสแกนไปก็มีเสียงเตือนครับผู้คุมเนี่ยก็จับพระเอกมาเลยนี่ในตัวแกพกอะไรมาฮะพกเหล็กพกอาวุธมาเหรอพระเอกเนี่ยก็บอกว่าขาฉันฉันพกขามาเอ้าตอบดีๆไม่ได้ก็ตอบกวนส้นตีนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผู้คุมเนี่ยก็ใช้กระบองจ้วงเข้าไปที่หลังครับเป็นกระบองช็อตไฟฟ้าผู้คุมก็ถามพระเอกอีกรอบนี่ในซ่อนอะไรไว้พระเอกก็ตอบด้วยกำปั้นเลยครับโป้งป้างซัดผู้คุมไปเรียบร้อยครับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยไปเปิดใส่ผู้คุมก่อนแบบนี้เตรียมตัวจะโดนซ้อมแต่ระหว่างนั้นนิโคลัสเนี่ยก็เข้ามาช่วยพระเอกครับจัดการกระทืบผู้คุมจากทางด้านหลังเขาซัดผู้คุมเข้าไปยังสะใจเข้าไปที่เบ้าหน้าพวกนักโทษก็ยืนเชียร์กันเฮ้เฮ้เฮ้แต่สุดท้ายด้วยความที่ตัวเล็กกว่าครับนิโคลัสโดนจับทุ่มจับอัดแล้วก็โดนล็อกเรียบร้อย จากนั้นหัวหน้าผู้คุมเนี่ยก็เดินเข้ามาห้ามเหตุการณ์ครับ ซึ่งผมจะเรียกเขาว่าพัสดีแล้วกัน พัสดีเนี่ยก็บอกว่าพอได้แล้ว พัสดีเนี่ยก็เดินตรงเข้าไปหาพระเอกเลยครับ บอกว่าแกซ่อนอะไรไว้ที่เกาะฉัน ที่นี่คือคุกของฉัน แกไม่มีสิทธิ์พกอะไรมาทั้งนั้น สุดท้ายแล้วพระเอกเนี่ยก็ต้องบอกความจริงครับ และพระเอกเนี่ยก็บอกความจริงไปครับว่าเขาเนี่ยขาหักจากการได้รับอุบัติเหตุตอนที่ตำรวจจับนั่นแหละ ฉันผ่าตัดหัวเข่ามา แล้วก็มีเหล็กดามอยู่ในขา พัสดีเนี่ยก็เปิดขาดูครับเออว่ะแม่งมีเหล็กอยู่จริงๆด้วยโอเคครั้งนี้แกรอดตัวไปแต่อยู่ในคุกของฉันอย่ามาซ่าแล้วกันแกเป็นนักโทษนะไม่ใช่โซดาจะได้มาซ่าทุกพื้นที่นี่ตัดภาพมาที่ข้างนอกคุกครับนายกเทศมนตรีเนี่ยก็กำลังยืนประกาศว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะประหารชีวิตนักโทษคนหนึ่งที่ขโมยทองคำไปจากธนาคารโลกครับมูลค่ารวมกันเนี่ยก็200ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับรัฐบาลเนี่ยก็พยายามจะเค้นความจริงครับว่านักโทษเนี่ยเอาทองคำไปซ่อนไว้ที่ไหนแต่ผ่านไป17ปีแล้วนักโทษก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยทำให้รัฐบาลเนี่ยก็เสียหน้านายกเทศมนตรีเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ก็เลยให้ลูกน้องมือขวาเนี่ยมายืนพูดแทนลูกน้องเนี่ยมีชื่อว่าดอนนี่นะครับดอนนี่เนี่ยก็ยืนพูดบอกว่าเราจะทำการประหารนักโทษคนนี้แน่นอนเพราะเขาคือนักโทษอันตรายซึ่งนักโทษเนี่ยก็ถูกขังอยู่ในคุกอัลคาทาสนี้ด้วยครับจากนั้นพัสดีเนี่ยก็ไปยืนพูดกฎให้กับนักโทษได้ฟังครับฟังนะไอ้พวกนักโทษตอนนี้ฉันคือคนที่ใหญ่ที่สุดในคุกแห่งนี้ฉันควบคุมที่นี่มา30ปีตลอดระยะเวลาที่ฉันคุมที่นี่ฉันโดนสารพัดถมน้ำลายใส่หน้าโดนหาเรื่องแต่รู้ไหมไอ้พวกที่ทำแบบนั้นจบยังไงความตายนั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันจะมอบให้พวกมันได้เอาล่ะทีนี้แกก็รู้แล้วใช่ไหมว่าใครใหญ่สุดที่นี่ทุกอย่างมีกฎมีระเบียบและฉันคือกฎฉันคือระเบียบซึ่งพัสดีเนี่ยแกชื่อว่าลูอิสนะครับค่อนข้างจะเข้มงวดกับกฎมากทางเดียวที่พวกแกจะรอดไปจากที่นี่ได้กุญแจของฉันจะฝังอยู่ใต้หมอนของฉันถ้าใครมีความสามารถพอก็ไปขโมยมันได้แต่ถ้าฉันจับได้ความตายเท่านั้นที่จะเป็นของแกจากนั้นนายกเทศมนตรีเนี่ยก็มาที่เรือนจำครับเพราะว่าต้องการจะมาดูหน้านักโทษเป็นครั้งสุดท้ายครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอเป็นผู้พิพากษานะครับตัดสินให้นักโทษถูกประหารเมื่อ17ปีก่อนและเธอต้องมาที่นี่เพื่อเป็นพยาน5ชั่วโมงข้างหน้านักโทษก็จะถูกประหารแล้วพัสดีเนี่ยก็ตรวจค้นคนทุกคนครับทุกคนเนี่ยห้ามเอาปืนเข้าไปข้างในผมไม่สนใจว่าพวกคุณจะเป็นคนจากรัฐบาลหาเหวอะไรนะแต่ที่นี่คือที่ของผมฉะนั้นแล้ว ปืนทุกกระบอกมันจะต้องถูกริบเอาไว้ ถ้าผมไม่อนุญาต ใครหน้าไหนก็ไม่มีทางเอาเข้าไปได้ทั้งนั้น บริการเนี่ยก็หยิบปืนแล้วก็ต้องทิ้งไปที่กระบอกเก็บอาวุธนะครับบ่งบอกให้รู้ว่าเรือนจำที่นี่เนี่ยมีความเข้มงวดมากๆ ใครจะเข้าจะออกไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ส่วนบนท้องฟ้าครับก็มีเครื่องบินแล้วก็มีหน่วยรบหนึ่งบินลงมานะครับกางร่มเตรียมตัวจะไปลงตรงที่หมายที่ใดที่หนึ่งราวกับว่าพวกเขามีแผนปฏิบัติการจะทำอะไรสักอย่าง ไม่รู้เป็นพวกไหนนะครับ แต่ว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะเกิดเรื่องแน่นอน ทางนั้นพระเอกก็มาคุยอยู่กับนิโคลัสครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันบอกว่านิโคลัสเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วครับ เฮ้ยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ถึง 5 ปีว่ะ มันมีวิธีไหนที่จะแหกคุกไปได้บ้างปะวะ พระเอกเนี่ยบอกว่ามึงอยู่เฉยๆเถอะขืนพยายามแหกคุกเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องซะเปล่าๆ จากนั้นก็มีผู้คุมครับเข้ามาเรียกตัวพระเอกไป บอกว่ามีคนคนหนึงอยากเจอพระเอก พระเอกก็งงครับว่าเฮ้ยใครอยากเจอกูวะ อยู่ที่นี่ก็ไม่รู้จักใครสักคน ส่วนข้างนอกตอนนี้คนร้ายก็บุกเข้ามาแล้วครับที่เรือนจำคนร้ายเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยซะด้วย แต่เธอมาพร้อมกับความเก่งกาจครับ สามารถจัดการพวกผู้คุมที่เป็นลูกกระจอกไปได้หลายคนมากๆ เธอมาพร้อมทีม และคนที่เป็นผู้นำทีมก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ดอนนี่นั่นเองครับมือขวาของนายกเทศมนตรี เขามาที่นี่เพื่อต้องการอะไรบางอย่าง มาพร้อมกับลูกสมุนเกือบ 20 คน พวกเขาก็ทำการบึ้มห้องขังทางเข้า มีการเตรียมแผนเตรียมงานมาเป็นอย่างดี ใช้ระยะเวลาที่รวดเร็วไม่เกิน 5 นาทีในการเข้าไปข้างในให้ได้ ถึงแม้ว่าคุกที่นี่จะมีความคุ้มกันปลอดภัยแน่นหนา แต่ด้วยการที่วางแผนของพวกเขาบวกกับมีเส้นสายอยู่กับทางวงในทำให้เจาะเข้าไปได้ไม่ยากครับทางนั้นพระเอกก็ถูกเชิญตัวให้มาพบกับนักโทษครับ ก็คือนักโทษประหารนั่นแหละ ซึ่งนักโทษแมคเคนาเนี่ยเขาต้องการอยากจะขอพบพระเอกตามคำขอสุดท้ายของเขา โดยมีพวกเหล่าบรรดาหัวหน้าผู้คุม และก็คนจากรัฐบาลเนี่ยมาคอยดูสถานการณ์ในครั้งนี้ด้วย ว่านักโทษต้องการอะไรยังไงบ้าง พระเอกมาถึงก็งงครับว่าคุณเป็นใคร เป็นลูกเต้าเหล่าใครและมาจากเด้าแดนใด ซึ่งนักโทษประหารแมคเคนาเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันเนี่ยก็คือคนที่มีชีวิตเหลือเพียงแค่ 50 นาทีเท่านั้น เพราะอีกไม่กี่นาทีเขาก็จะถูกประหารตามคำสั่งศาลแล้วแมคเคนาเนี่ยอยากขอคุยกับพระเอกครับ เพราะเขาได้ข่าวว่าพระเอกเนี่ยถูกยิงก่อนที่จะมาถูกขังอยู่ที่นี่ ตัวของนักโทษแมคเคนาเนี่ยเขาเชื่อและศรัทธาในพระเจ้ามากๆ เขาอยากรู้ว่าไอตอนที่พระเอกอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายเนี่ยมันเป็นยังไง ได้เจอกับพระเจ้า ได้ขึ้นสวรรค์ หรือว่าได้เจอกับอะไรหรือเปล่า ในระหว่างนั้นเองผู้คุมเนี่ยก็ได้เอาข่าวมาบอกพัสดีครับ ว่าตอนนี้พวกเขาติดต่อศูนย์ควบคุมไม่ได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาฝนตกครับ พัสดีก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดว่าพวกพายุเนี่ยอาจจะทำให้สายสัญญาณมันขาดก็เลยเชื่อมต่อกับพวกห้องขังไม่ได้ พวกเขาก็เลยได้จะส่งคนไปดูแทน ผู้คุมก็ต้องเดินไปตรวจตราในตอนกลางคืนครับ ในระหว่างนั้นแม่จอมโจรสาวน้อยก็ได้บุกโหนสลิงมาจากทางด้านบน เกี่ยวคอผู้คุมแล้วก็จัดการผู้คุมที่อยู่ในห้องควบคุมไปได้ทั้งหมด พวกนักโทษเนี่ยก็แตกตื่นกันแล้วครับ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย พวกเขาจัดการทุกคนที่เป็นผู้ควบคุมที่ขวางหน้า ใครพยายามขัดขืนพวกเขาจัดการทิ้งทั้งหมด ผู้นักโทษเนี่ยก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยด้วยแม่สาวน้อยฉันอยู่ทางนี้ ฉันเป็นพวกของเธอนะ แต่พอเธอหันไปพร้อมอาวุธเนี่ยแต่ละคนก็ต่างมุดเข้ากรงกันหมดเลยครับแม่สาวน้อยหันมาสบตากับนิโคลัสครับนิโคลัสเนี่ยก็ส่งซิกขยิบตาให้สักครั้งหนึ่งบ่งบอกว่าเธอเนี่ยน่าสนใจดีนะ ทางด้านพระเอกเนี่ยก็มาคุยกับนักโทษแมคเคนนาครับซึ่งเขาก็ถามพระเอกว่าอะไรรออยู่หลังความตายเหรอนายได้เจอกับอะไรพระเจ้าหรือว่าคนที่รักเนี่ยมารอรับนายหรือเปล่าซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกว่าใช่มีคนที่รักมารอรับเราอยู่มันจึงทำให้เลสเตอร์แมคเคนนาเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาต้องขึ้นโรงขึ้นศาลต้องไปแก้ตัวแก้ต่างในสิ่งที่เขาทำผิดในการปล้นทองมานะครับตอนนี้เขาก็ปลงและอายุเยอะขึ้นไม่รู้จะอยู่ไปทำไมพอได้คุยกับพระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกไม่นานนักเก้าอี้ช็อตไฟฟ้าเนี่ยก็ถูกเลื่อนขึ้นมาอีกไม่กี่นาทีเขาก็จะต้องไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้แล้วแหละครับนักโทษแมคเคนนาเนี่ยก็สารภาพกับพระเอกหมดทุกอย่างครับว่าเขาเนี่ยไปปล้นทองมามูลค่า200ล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็ทำให้พวกเจ้าหน้าที่ที่มาตามจับเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตเพราะว่าเกิด เหตุการณ์รถไฟตกขบวนมันไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เขาก็พยายามจะถามพระเอกครับว่าถ้าเกิดนายเป็นพระเจ้าเนี่ยนายจะอภัยให้ฉันไหมซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกว่าอภัยสิแต่นายต้องชดใช้ด้วยชีวิตนะถูกต้องแล้วเมื่อนักโทษแมคเคนนาได้คุยกับพระเอกเนี่ยเขาก็รู้สึกสบายใจครับคุยถูกคอตอบอะไรมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะตรงกับสิ่งที่เขาคิดไว้หมดทุกอย่างเลยจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็พาตัวนักโทษแมคเคนนาเนี่ยไปนั่งบนเก้าอี้ไฟฟ้าครับเตรียมตัวจะช็อตพระเอกเนี่ยก็ต้องถูกเชิญตัวให้ไปด้านนอกครับกลับไปอยู่ในห้องขังเดิมระหว่างที่ผู้คุมเดินส่งตัวไปอยู่นั้นนะครับพวกดอนนี่ที่บุกเข้ามาเนี่ยก็จัดการยิงใส่ผู้คุมไปก่อนเลยพระเอกที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ต้องแกล้งหมอบแกล้งเสียชีวิตแล้วครับไม่อย่างนั้นอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยพอพวกดอนนี่เดินออกไปพระเอกเนี่ยก็ขโมยอาวุธของเจ้าหน้าที่มาใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวแทนพวกดอนนี่บุกเข้าไปด้านในครับพวกเขาเนี่ยเตรียมตัวเตรียมเครื่องบินมาเป็นอย่างดีเตรียมตัวที่จะมาทำภารกิจแล้วก็จะบินออกไปแต่ทว่าเครื่องบินที่เตรียมมาเนี่ยในวันนั้นมันดันมีพายุครับก็เลยทำให้วิสัยทัศน์ในการมองไม่สะดวกเท่าไหร่เครื่องบินเนี่ยก็ดันไปชนกับหอคอยของเรือนจำและตกลงมากระแทกอยู่ตรงใจกลางเรือนจำพอดีเลยครับตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นห้องที่นักโทษทำให้ดอนนี่เนี่ยไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับเครื่องบินที่ใช้เอาไว้หลบหนีได้ทางนั้นพระเอกเนี่ยก็ใช้ตัวผู้คุมที่โดนยิงเนี่ยที่ยังไม่เสียชีวิตมาสแกนลายนิ้วมือเพื่อที่เขาจะเข้าไปด้านในนะครับระหว่างนั้นพวกแม่สาวน้อยเนี่ยก็ได้รับหน้าที่ให้มาตามล่ามาดูฮอด้วยจึงเกิดการยิงปะทะต่อสู้กันพระเอกเนี่ยปิดประตูได้ทันนะครับพวกเธอสอดปืนเข้ามาพยายามจะยิงใส่พระเอกแต่ไม่ทันพระเอกใช้ประสบการณ์ครับเตะปืนหันกลับทิศหัวแล้วก็กดรัวตับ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 โชคดีที่หลบทันนะครับไม่งั้นโดนแน่ทางด้านของดอนนี่เนี่ยตอนนี้ก็ได้เผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาแล้วนะครับโดยเขาต้องการตัวของนักโทษแมคเคนนาครับเพื่อที่จะต้องการที่อยู่ของทองคำที่แมคเคนนานั้นเอาไปซ่อนเอาไว้แต่แมคเคนนาเนี่ยต่อให้เขาต้องเสียชีวิตเขาก็ไม่ยอมบอกแน่นอนขนาดรัฐบาลมาเกลี้ยกล่อมเขายังไม่บอกเก็บความลับได้เป็น17ปีดอนนี่เนี่ยก็เลยหยิบไม้กางเขนเข้ามาขู่ครับเล่นจิตวิทยาบอกว่านายเห็นไม้กางเขนได้ไหมมันหมายความว่ายังไงรู้ไหมฉันสามารถสังหารคนในนี้ได้ทีละคนโดยที่ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยส่วนนายเนี่ยเหรออยากพบพระเจ้าเพราะต้องการไถ่บาปไถ่ความรู้สึกที่ผิดใช่ไหมล่ะทำให้นักโทษแมคเคนนาเนี่ยก็รู้สึกเศร้าไปเหมือนกันครับ ทางด้านของ FBI ตอนนี้ก็ได้รับเรื่องแล้วว่ามีโจรบุกเข้าไปในเรือนจำเพื่อต้องการอะไรบางอย่าง ซึ่งหัวหน้า FBI ที่เคยจับพระเอกเนี่ยก็รู้สึกตกใจครับ เพราะความจริงแล้วพระเอกเนี่ยก็คือสายของ FBI นั่นเองที่ส่งตัวเข้าไปในเรือนจำส่งตัวให้ไปอยู่คลุกคลีกับพวกแก๊งที่ทำผิดกฎหมาย และเธอเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยครับ เตรียมตัวจะบุกเข้าไปช่วยพระเอก พระเอกเนี่ยโดนลูกหลงครับ โดนกระสุนจนได้รับบาดเจ็บ เขาก็ต้องหนีมารักษาตัวเอง เย็บแผลสดๆครับ ผู้ลูกน้องคนร้ายพยายามจะตามไล่ล่าพระเอก แต่พระเอกเนี่ยก็ใช้ประสบการณ์ความเป็น FBI แล้วก็สายลับของตัวเองเนี่ยจับพวกคนร้ายทุ่ม แล้วก็จัดการเตะหน้าจนสลบไปท่านั้นแม่สาวน้อยเนี่ยเธอก็กลับมาที่ห้องขังของนักโทษ พวกนักโทษเนี่ยก็กำลังเล่นบาสกันอย่างสนุกสนานเลยข้างนอกมันยิงกันแทบตายพอเธอเข้ามาสำรวจครับก็พบว่าเครื่องบินที่จะใช้รับส่งตัวกลับเนี่ยปรากฏว่ามันก็พังเละเทะแล้วครับไปค้างอยู่ตรงด่านฟ้าของเรือนจำทำให้พวกมันเนี่ยไม่สามารถจะกลับไปได้แล้วทางด้าน FBI เนี่ยก็มาเจรจาต่อรองกับดอนนี่ว่าให้ปล่อยตัวประกันที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาให้หมด ซึ่งดอนนี่เนี่ยก็บอกว่าผมจะปล่อยก็ต่อเมื่อถึงเวลาเท่านั้น ดอนนี่เนี่ยก็เลยเจรจาต่อรองครับบอกว่าขอเครื่องบินที่สามารถใช้ในการหลบหนีได้ และห้ามตุกติกภายในเวลาจำกัดด้วย ซึ่ง FBI เนี่ยพยายามจะพูดคุยถ่วงเวลาครับ แต่ด้วยความที่ดอนนี่เนี่ยก็เป็นคนของรัฐบาลมาก่อน ก็เลยรู้แผนรู้แท็กติกของพวก FBI ตื้นๆแบบนี้ทำให้ FBI เนี่ยไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้องรีบเอาฮอเนี่ยมาให้พวกมันให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นตัวประกันจะไม่ปลอดภัย ส่วนแม่สาวน้อยเนี่ยก็มาตามล่าพระเอกครับ แล้วก็ดันไปยิงปะทะกับพวกนักโทษ เธอตามไล่ล่าพวกนักโทษไป โดยหารู้ไหมว่านิโคลัสเนี่ยก็รอเล่นงานเธออยู่จากทางด้านหลังแล้ว นิโคลัสครับบุกมาจับตัวเธอจากทางด้านหลังเอาไว้ได้ แต่ด้วยความโคตรพ่อโคตรแม่เก่งของเธอเนี่ยก็สามารถตีลังกาเตะปืนนิโคลัสให้หล่นลงไปได้ นิโคลัสเนี่ยก็เพลี่ยงพล้ำเลยครับทำให้ต้องมาต่อสู้มือเปล่ากับแม่สาวน้อย ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงครับแต่ทักษะการต่อสู้ก็ถือว่าเข้าขั้นปรมาจารย์นิโคลัสที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็สู้แทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำพยายามจะซัดหน้าเธอไม่สนว่าเป็นผู้หญิง แต่ก็ซัดเท่าไหร่ก็ซัดไม่โดนครับโดนเธอเตะเป็นกระสอบทราย สุดท้ายก็ได้พระเอกครับที่มาช่วยยิงสกัด จนเธอนั้นต้องรีบหนีออกไป สามารถช่วยชีวิตนิโคลัสเอาไว้ได้นะครับ จากนั้นพระเอกเนี่ยก็แอบขึ้นไปบนเครื่องบินที่ตกครับ โดยเขาเนี่ยก็ใช้วิทยุสื่อสารติดต่อกับทาง FBI นั่นแหละ พระเอกรายงานข้อมูลทั้งหมดว่าพวกคนร้ายมีกี่คน มีประมาณ 10 คน มีอาวุธครบมือ ทางด้านของบอดี้การ์ดเนี่ยก็พยายามฉวยโอกาสครับ จับลูกน้องของดอนนี่เป็นตัวประกันเอาไว้จนได้ และสั่งให้พวกลูกน้องของดอนนี่เนี่ยวางอาวุธลง พอลูกน้องของดอนนี่ทำตามคำสั่งเนี่ย ปรากฏว่าดอนนี่เนี่ยก็ยิงใส่ลูกน้องตัวเองเลยครับ โดยที่เขาไม่ได้แคร์เลยว่านั่นคือลูกน้องของตัวเอง แต่ที่ไหนได้มันเป็นแผนครับ เพราะว่าเขายิงใส่ชุดเกราะจนบอดี้การ์ดของเทศมนตรีเนี่ยเผลอ สุดท้ายแล้วพวกบอดี้การ์ดก็โดนเก็บไป ดอนนี่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกครั้ง นายกเนี่ยก็ถามดอนนี่ครับว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ดอนนี่เนี่ยก็บอกความจริงเลยครับ โถ เงินเดือนผมปีละ60,000 เหรียญ จะไปพอยาไส้อะไรเลยครับท่านนายก ระหว่างที่ดอนนี่กำลังเผลออยู่นั้น ลูกน้องของเขาเนี่ยก็โดนจับตัวห้อยหัวมาจากทางด้านบน ซึ่งก็คือฝีมือของพระเอกนั่นเองครับ พระเอกโยนแก๊สน้ำตาหล่นลงมา และเขาก็ใช้ขวดออกซิเจนอะไรพวกนี้เนี่ยร่วมกับนิโคลัสเตรียมการมาแล้วเอามายัดใส่ปากพวกตัวประกันทั้งหมดพระเอกกับนิโคลัสเนี่ยก็สามารถช่วยตัวประกันที่สำคัญออกไปได้ครับเหลือแต่ศาลผู้พิพากษาหญิงครับที่เธอนั้นถูกมัดติดกับเก้าอี้ไฟฟ้าอยู่พระเอกพยายามที่จะช่วยงัดมืองัดปลดล็อกกุญแจแต่ก็ทำไม่ได้ครับโดนพวกดอนนี่เนี่ยไล่ยิงมาก่อนจนพระเอกนั้นต้องรีบวิ่งหนีกลับไปก่อนจากนั้นพระเอกเนี่ยก็โดนตามไล่ล่าเลยครับดอนนี่เนี่ยไล่ล่าพระเอกจนกระทั่งไปเจอตัวจนได้ทำให้ทั้งคู่นั้นมาดวลกันตัวต่อตัวดอนนี่เนี่ยก็พยายามจะถามพระเอกครับว่าเอาตัวนักโทษแมคเคนนาไปไว้ที่ไหนพระเอกเนี่ยก็ไม่บอกครับถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องหาเอาเองสิวะระหว่างนั้นนิโคลัสเนี่ยก็บุกมาช่วยจากทางด้านบนครับทำให้ดอนนี่เนี่ยต้องรีบวิ่งหนีออกไปก่อนพอนิโคลัสช่วยพระเอกออกมาได้เนี่ยเขาก็อยากรู้ความจริงแล้วล่ะครับว่าสรุปแล้วพระเอกเนี่ยเป็นใครกันแน่ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้แล้วก็ทำไมรู้จักกับพวก FBI และสรุปแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าวะเนี่ยนิโคลัสก็เริ่มสับสนไปหมดแล้วนะครับพระเอกพาตัวของนักโทษแมคเคนนามาด้วยครับนิโคลัสเนี่ยก็อยากจะรู้ความจริงว่าสรุปแล้วเฮ้ยมึงเป็นใครกันแน่วะเนี่ยสุดท้ายแล้วพระเอกเนี่ยก็เลยบอกความจริงครับว่าเขาเนี่ยเป็นสายลับ FBI ทำให้นิโคลัสเนี่ยก็อึ้งมากๆเลยครับเฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ยแล้วที่ผ่านมามันคืออะไรวะแต่ฉันใช้เครื่องจับเท็จสแกนตัวนายแล้วนะพระเอกเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหไอ้เครื่องจับเท็จแบบนั้นเนี่ยฉันถูกฝึกมาแล้วเพื่อนนิโคลัสเนี่ยก็ไม่พอใจเลยครับอยากจะยิงพระเอกทิ้งเพราะว่าเขารู้สึกผิดหวังในตัวพระเอกมากๆแต่นักโทษแมคเคนนาก็มาห้ามเอาไว้ครับบอกว่าอย่ายิงเขาเลยเขาเป็นคนดีเชื่อฉันเถอะสุดท้ายแล้วนิโคลัสเนี่ยก็เลยเปลี่ยนใจครับไม่ยิงก็ได้จะรอดูพระเอกว่าจะทำยังไงต่อจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ติดต่อไปหาดอนนี่เลยครับซึ่งดอนนี่ก็อยากได้ตัวนักโทษแมคเคนนาส่วนพระเอกเนี่ยก็อยากได้ตัวผู้พิพากษาหญิงครับพระเอกก็เลยเสนอว่างั้นเรามาแลกตัวประกันกันก่อนที่จะแลกตัวประกันเนี่ยนักโทษแมคเคนนาเนี่ยก็ได้คุยกับพระเอกครับโดยเขาเนี่ยไม่หวังแล้วว่าชีวิตของเขาจะรอดพระเจ้าคงจะกำหนดชะตาชีวิตของเขาไว้แล้วก่อนที่จะจากกันแมคเคนนาก็ได้บอกความลับกับพระเอกครับว่าเขาซ่อนทองเอาไว้ที่ไหนซึ่งเขาเนี่ยก็ซ่อนทองเอาไว้ที่ทะเลสาบทิศตะวันตกเขาบอกที่อยู่กับพระเอกเรียบร้อย ว่างๆนายลองไปเที่ยวดูสิและจะเจออะไรดีๆที่นั่นเพราะว่านักโทษแมคเคนนาเนี่ยรู้สึกจะไว้ใจพระเอกมากๆนะครับ ส่วนพระเอกจะเอาทองไปทำอะไรก็เรื่องของเขาเลยจากนั้นนิโคลัสเนี่ยก็มาถามพระเอกอีกครั้งครับว่าสรุปแล้วนายต้องการอะไรจากฉันกันแน่เนี่ยพระเอกเนี่ยก็เลยต้องบอกความจริงครับว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยแค่ต้องการตัวหัวหน้าของนิโคลัสเท่านั้นเพราะว่าหัวหน้านิโคลัสเนี่ยไปสังหารแฟนของเขานะครับที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนจากการปล้นรถทำให้พระเอกเนี่ยอยากจะจับตัวหัวหน้าของนิโคลัสที่เป็นหัวหน้าแก๊งให้ได้แต่ความสัมพันธ์ของพระเอกกับนิโคลัสเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนกันเสมอพอนิโคลัสรู้ว่าเมียของพระเอกเนี่ยเสียชีวิตเขาก็โอเครู้สึกเห็นใจแล้วก็อยากจะช่วยพระเอกทำภารกิจในครั้งนี้ให้มันเสร็จสิ้นไปนะครับจากนั้นทั้งพระเอกและก็ดอนนี่เนี่ยก็มานัดแลกตัวประกันกันโดยที่ทั้งคู่เนี่ยก็ปล่อยให้ตัวประกันทั้งสองฝั่งเดินสวนทางกันนะครับ เดินไปอย่างช้าๆก้าวทีละก้าวต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างแลกตัวประกันกันจนสำเร็จครับแต่ทว่าพวกนักโทษเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยครับไม่อยากจะวางอาวุธเพราะกลัวว่าจะเสียเปรียบพวกนักโทษเนี่ยก็เลยจัดการเปิดฉากใส่ก่อนเลยครับจึงเกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้นพระเอกเองเนี่ยก็ต้องตามน้ำไปด้วยครับช่วยพวกนักโทษพวกนักโทษเองเนี่ยก็ถูกยิงพวกคนร้ายเองก็ถูกยิงเหมือนกันครับต่างคนต่างบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิตกันส่วนแม่สาวน้อยที่เก่งๆเนี่ยก็โดนพัสดีครับเตะตัดขาจนเธอนั้นล้มแล้วก็โดนพัสดีนั้นจับตัวเอาไว้ได้ซัดหน้าเข้าไปนี่เก่งเหรอมึงอีดอกมานี่แม่งถล่มคุกกูซะราบเลยแม่สาวน้อยพยายามจะใช้มีดพกจ้วงพัสดีจากทางด้านหลังแต่ FBI เนี่ยก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันครับใช้ปืนประทับเล็งยิงใส่แม่สาวน้อยจนม่องเท่งคุยกับรากมะม่วงคาที่ส่วนนิโคลัสเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บครับถูกยิงหลายนัดเขาเนี่ยกำลังจะหมดลมหายใจแต่พระเอกเนี่ยก็บอกว่าให้ฝืนเอาไว้นะอย่าหลับรถพยาบาลกำลังจะมาแล้วระหว่างนั้นเองครับพอพระเอกเห็นตัวประกันเนี่ยปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่ใช่ผู้พิพากษาหญิงครับเพราะพวกมันเนี่ยดันเล่นตุกติกสลับตัวประกันทำให้ภารกิจของพระเอกเนี่ยก็ยังไม่จบพวกดอนนี่เนี่ยได้เครื่องบินจากทาง FBI ที่ส่งมาให้ครับพวกมันเนี่ยก็เลยขับหนีไปแต่พระเอกเองเนี่ยก็ใช้ฮอเฮลิคอปเตอร์ขับตามเหมือนกันดอนนี่โยนผู้พิพากษาหญิงลงไปจากเครื่องบินพระเอกเองก็ต้องทิ้งดิ่งตัวเองเพื่อตามไปคว้าผู้พิพากษาหญิงให้ได้แต่ระหว่างนั้นพวกเขาใช้แผนสำรองครับโดยนักโทษเลสเตอร์แมคเคนนาเนี่ยก็ได้ทำการถลกเสื้อตัวเองออกมาและพบว่าข้างในเนี่ยมันมีรบน้อยหนาอยู่เต็มไปหมดเลยครับนี่คือแผนซ้อนแผนนักโทษเลสเตอร์เนี่ยพร้อมจะจบชีวิตตัวเองอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียสุดท้ายแล้วมันก็เกิดการบึ้มบั้มบนเครื่องบินแล้วครับพวกคนร้ายนั้นไม่มีใครรอดเลยสักคนส่วนพระเอกเนี่ยก็พุ่งไปคว้าตัวศาลผู้พิพากษาสูงสุดเอาไว้ได้และเธอก็มีชีวิตรอดตกลงไปในท้องทะเล แล้วก็มีคนตามมาช่วยเอาไว้ทีหลังนะครับจากนั้นพระเอกเนี่ยก็พารัฐบาลเนี่ยไปดูทองคำที่นักโทษแมคเคนานั้นซ่อนเอาไว้มูลค่ามากกว่า200ล้านเหรียญสหรัฐที่หายไป17ปีเต็มโดยพระเอกนั้นไม่หวังจะเก็บเอาไว้คนเดียวนะครับเขามอบส่งคืนให้กับรัฐบาลที่ที่มันควรจะอยู่แต่มีข้อแลกเปลี่ยนครับพระเอกเนี่ยมาหานิโคลัสซึ่งก็โชคดีมากที่นิโคลัสเนี่ยไม่ตายครับได้รับบาดเจ็บพระเอกก็มาคุยกับนิโคลัสครับเขาเนี่ยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาโกหกไปเนี่ยเขาขอโทษแล้วก็จะตอบแทนโดยการที่จะพาตัวนิโคลัสเนี่ยออกมาให้เร็วที่สุดภายใน3วันนิโคลัสเนี่ยก็บอกไม่เชื่อหรอกกูติดคุกตั้ง5ปีนะเว้ยมึงจะพาออกมาภายใน3วันเนี่ยนะพระเอกบอกว่าเออใช่แกเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ก็ออกมาตอนนั้นแหละเพื่อนสุดท้ายแล้วก็ไม่ถึง3วันหรอกครับพระเอกจะพานิโคลัสออกมาภายใน3ชั่วโมงเลยต่างหากทำให้นิโคลัสเนี่ยก็ดีใจมากๆครับโอเคอย่างน้อยเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่และเรื่องราวของ Half Past Dead ทุบนรกคุกมหาปลัยก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้นะครับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ 4.6 เต็ม 10 นะครับแล้วก็ได้คะแนนจาก Rotten Tomato ไป 37% นะครับส่วนความคิดเห็นของผมเนี่ยก็มองว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ดูได้สนุกสนุกเพลินๆนะครับอาจจะไม่ต้องซีเรียสหรือว่าจริงจังถึงเรื่องการวางแผนแบบจริงจังอะไรมากแต่ก็เป็นหนังบู๊หนังที่เอาชีวิตรอดได้ดีเหมือนกัน เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนะครับดูเพลินๆได้เลยถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง 3M-Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ